สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสำหรับ ท่านที่เข้ามารับชมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของงานก่อสร้างงานเติมต่อเติมนะครับที่ผมรับเหมาอยู่เป็นทีม 3-4 คนนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับงานทำตามบ้านเรือนชาวบ้านธรรมดาทั่วไปนะครับก็คือห้องนี้ประมาณ ก็คือ3 คูณ 3 เมตรนะครับถ้ายื่นออกไปทางโน้นหลังคายื่นออกไปก็คือเมตรหนึ่ง ฝั่งทางนี้ก็คือเมตรหนึ่ง ทั้งหมดแล้วก็คือรวมเป็น8 คูณ 8นะครับถ้าเรายื่นพูดถึงยื่นหลังคาออกไปแล้วก็ทางเดินด้วยนะครับราคาที่ผมทำก็คือ พูดถึงเทพื้นนะครับอยู่ที่100นะครับไวเมดก็คือปูไวเมดปรับพื้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับไวเมดเทพื้นเบ็ดเสร็จผมคิดอยู่ที่100 บาทครับ นี่คือราคามาตรฐานที่จังหวัดลพบุรีนะครับอำเภอพัฒนานิคม ส่วนหลังคายื่นออกไปเท่าทางเดินนะครับก็คือ เท่ากันนะครับ8 คูณ 8เท่ากับ64 ตารางเมตรครับ นี่นะครับ มุงมิทัลชีตแล้วก็ติดจั่ว หน้าหลังเรียบร้อยนะครับมีครอบข้างให้เรียบร้อยติดจั่วให้เรียบร้อยก็คือราคาที่ ตกลงกับเจ้าของบ้านก็คือ ในส่วนของเทพื้นผมคิดที่100ครับมุงหลังคาคิดอยู่ที่ปกติจะ200แต่ว่าเจ้าของบ้านต่อราคาลงมาเหลือ170โอเคนะครับก็ พอคุยกันได้ก็คือ ลดราคาลงมาเจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่ค่อยมีตังค์เนาะช่างก็อยากจะให้เสร็จ ช่วงนี้มีงานทางโน้นทางนี้ครับ ช่างต้องมีความรับผิดชอบงานบ้านโน้นบ้านนี้ที่จะให้เราทำนะครับ งานหลังนี้ผมรับมาทั้งหมด 17,000 ครับ เทพื้นด้วย64 ตารางเมตรกับมุงหลังคา ทั้งหมดทั้งมวล โดนแผ่นเมทัลชีตบาทอีกต่างหาก ผมจะขอเบิกเงินเขา2ช่วงครับ2ตอนนะครับเอาทีมงานมาปั่นปูน เอาไม้แบบมานะครับ สิ่งไหนที่ขาดเหลือผมไปซื้อเองครับเพราะว่าอยากจะให้งานมันรีบเร่งให้เสร็จ แต่งานวันนี้เสร็จแล้วครับ เทพื้น มุงหลังคาติดจั่ว ทั้งข้างหน้าและหลังนะครับราคาที่ตกลงกันไว้ 17,000 นะครับที่ผมเทพื้น64 ตารางเมตรนะครับแล้วก็มุงหลังคาด้วยติดจั่วด้วยผมไม่มีเวลาถ่ายทำให้ดูนะครับอันนี้ 17,000 เขาบอกว่าตอนที่คุยกันบอก ผมก็บอกว่าราคารับเหมาประมาณเท่านี้นะในส่วนเทพื้นกับมุงหลังคา ในส่วนที่จะก่อฉาบขึ้นไปนี่ค่อยคุยกันอีกทีนึงผมก็เข้าใจนะครับว่า ค่าของมันเยอะเจ้าของบ้านก็อาจจะเซฟตังอะไรมั่ง แต่ชุดผมเอาทีมงานเข้าไปครับผมก็คุยกับทีมงานว่าราคานี้เราทำกันไหวไหม3 คนผมทำคนเดียวไม่ได้ครับ งานก่อสร้างมันต้องมีทีมงานครับมันเหนื่อย เจ้าของบ้านก็บอกว่า ตอนที่ไปคุยกันผมก็ไปคุยกับแฟนเขาแฟนเขาก็ต่อแล้วต่ออีกนะครับผมก็ลดลงมาได้ประมาณเท่านี้นะครับราคา 17,000 เทพื้น64ตารางเมตรกับมุงหลังคา เสร็จแล้วเขาบอกว่าวันนี้ผมจะเบิกตังค์ในส่วน 17,000 มุงหลังคากับเทพื้นเขาบอกว่า กลับคำมาหาผมว่า เหมารวมเบ็ดเสร็จ จบเลยครับผมก็ไม่รู้จะคุยยังไงเอาทีมงานร่วมกันไปทำแต่ผมก็คุยกับทีมงานไว้แล้วว่าก่อนที่จะเข้ามาทำเนี่ยก็คือราคานี้นะ แค่มุงหลังคากับเทพื้นปูไวเมดเนี่ยมุงหลังคาทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมก็เลยเซ็งครับ วันนี้คือ ไม่รู้ว่า เขาจะกลับคำผมหรือยังไงก็แล้วแต่คือผมยืนยันนะครับคำเดียวว่าก่อนที่จะตกลงกันเนี่ย คุยกันแล้ว2รอบเขาก็อุตส่าห์ต่อรองราคาผมลงมาประมาณนี้ผมก็หาคนงานเข้ามาทีมงานช่างก็ต้องมาช่วยกันเนาะบางทีจะมาให้ผมตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าการรับเหมารวมกันเนี่ยมันต้องปรึกษากันว่าเราราคานี้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็คือวันนี้ก็คือว่า เจ้าของบ้านคือบอกว่า ให้ผมรับเหมาเบ็ดเสร็จครับก่อนหน้าโน้นก็คุยกันตามนี้ตารางเมตร64ตารางเมตรก็คือ 17,000 นะครับต่อแล้วต่ออีกทั้งเทพื้นทั้งมุงหลังคา ผมก็อุตส่าห์วิ่งซื้อของให้เพื่อ เราจะไปทำงานอื่นได้แล้วก็มาทำตรงนี้ มีความรับผิดชอบตรงนี้ให้เสร็จให้เรียบร้อยก็เอาคนงานเข้ามา แต่นี้ราคาเท่านี้ 17,000 ผมไม่ใช่วิศวะครับแต่ว่าผมพูดจริงแล้วก็ทำจริงแล้วก็ทำตามความรับผิดชอบแต่ว่าทำไมราคาเท่านี้ จะมาอ้างว่า ราคาช่างตรงนู้นตรงนี้มันแพงจังเลยทำ2วัน3วันมันไม่ใช่ครับมันคนละเหตุผลกันเนาะอันนี้คือผมอยากจะเล่าให้ฟังในเรื่องของการทำงานก่อสร้างเหนื่อยนะครับ งานก่อสร้างไม่ใช่มีอะไรที่มันง่ายๆนั่นแหละครับก็คือเป็นอย่างเงี้ยนะครับในเขตอำเภอพัฒนานิคมนะครับจังหวัดลพบุรี ทีมงานช่างดอนวันนี้ผมทำงานก่อสร้างมาตั้งหลายปีแล้วเพิ่งมาเจอครับ ผมไม่มีใบเซ็นสัญญาเหมือนบริษัทใหญ่ๆนะครับแต่ว่า ถ้ามาเจอแบบนี้ผมก็เซ็งครับผมไม่มีอะไรที่จะมา รับ รายได้รายจ่ายเยอะแยะมากมายนะครับช่อง YouTube ก็โอเคก็เขาก็ให้โอกาสผมแต่ว่าถ้ามาเจอแบบนี้ผมก็ท้อครับเพราะว่า ผมเสียไหมครับผมก็เสียครับ แล้วคุยกันแล้วก่อนหน้าโน้น ตกลงราคาประมาณนี้มากลับคำแบบนี้ ผมต้องมารับผิดชอบในส่วนนี้อีกเหรอ ผมก็ต้องรับผิดชอบครับแต่จริงๆผมก็คุยกับทีมงานนะครับว่า ทุกคนก็ต่างเหนื่อยงานปูนงานเหล็กงานก่อสร้างเราต้อง รีบเร่งทำให้เขาให้เสร็จ มันเป็นอะไรที่กลับคำครับ คือเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับช่างมือใหม่เลยยังไงก็ผู้รับเหมายังไงทำสัญญาเขียนใบเสร็จอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรเนี่ย เพราะนั้นมาเจอแบบเนี้ย กลับคำแบบนี้ผมก็ แย่ครับ เพราะนั้นเขียนใบสัญญากันก่อนที่จะทำเลยครับ ผมก็ไม่รู้ถ้าเกิดไม่มีตังค์เนี่ยจะจ่ายผมเนี่ยแค่เนี้ยทำตั้งเยอะแยะมากมายขนาดเนี้ยก็บอกกันสิครับ ไม่ใช่ว่า ทำแบบนี้แล้วบอกว่า กลับคำมาแบบ รับเหมาเบ็ดเสร็จรับเหมาเบ็ดเสร็จ ถ้าเกิดว่าจะก่ออิฐไปทั้งห้องล่ะติดประตูหน้าตรงหน้าต่างขึ้นมาล่ะ ก็รู้นี่ก็ ใช่ไหมเจ้าของบ้านก็รู้ทุกวันนี้ก็ดูช่อง YouTube อะไรก็ ค่าแรงมาตรฐานของช่างเนี่ย มันไปขนาดไหนแล้ว มีตังค์ไม่มีตังค์ก็ต้องมาคุยกันไม่ใช่ว่ามากลับคำแบบนี้ ผมก็เซ็งครับ อันนี้ผมอยากจะเล่าให้ฟัง ไม่ใช่ว่าอย่างโน้นอย่างนี้นะครับสำหรับเจ้าของบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเจอคนแบบนี้นะผมทำจริงครับ ตังค์ผมไม่เอาก็ได้ครับ แต่อย่ามากลับหลังแบบนี้ครับ